ทีนี้เราก็มาทุบกระเทียมกันครับ นี่ครับง่ายๆครับผม นี่ครับมันก็จะมาออกเป็นลักษณะนี้เลย นี่ครับ จะหนาเบื่อช่วงขั้นตอนนี้ละ แยกกลีบกระเทียมนี่แหละครับ แยกเปลือกออก ไปกันเรื่อยๆเลยครับ สำหรับคนมักกินเส้นล่ะครับนี่ครับ เขาก็ไปเรื่อยๆครับ อันใดอันน้อยๆเขาก็บ่ต้อง แกะเปลือกออกก็ได้ครับ แต่ถ้าอันใหญ่นี่เขาแกะหรือ ลางเที่ยนี่ ผมอยู่เมืองไทยนี่ถ้าผมเจียวไว้กินเองผมก็สิบ่เอาเปลือกออกดอกผมก็สิปั่นไปทั้งเปลือกนั่นล่ะมันก็หอมดีแต่ถ้าเราเฮ็ดค้าขายนี่กับลูกค้าลางเที่ยมันแข็งเขาบ่มัก เราก็ต้อง ละเอียดจักหน่อยครับการทำงานด้านนี้ บางครั้งนี่ก้างปลาแม้กระทั่งชิ้นเดียวนี่ก็ออกไปหาเขาบ่ได้เด้ครับ ก็ไปเรื่อยๆแล้วครับ ได้พอเขาก็ทุบมันแหลกแล้วครับ ขากล้องนี่บ่ค่อย อันนี้ปานใดกระทบกระเทือนจักหน่อยนี่ก็สิ ล้มหายตายจากกันโลด อิหยังก็ช่างครับ บ่ขี้คร้านครับ บ่อดตาย คนขี้คร้านนี่ อยู่ไสก็อดตายครับ สโลแกนผม ขี้เหล้าฮู้จักทำมาหากินก็อยู่รอด แต่ขี้เหล้าขี้คร้านนี่ อยู่ไสก็ไปบ่ได้ดอกครับ ลางคนเมาเหล้าเด้ เฮ็ดเวียกดีดี ลางคนก็แม่งทั้งเมาทั้งบ่เฮ็ดหยังขี้คร้าน ความขี้คร้านนี่มันบางคนนี่สืบทอดมาเป็นมรดกตกทอดเด้ครับ บางคนก็ได้มาด้วยตัวเอง บางคนก็สร้างมา มาเป็นสปีชีส์ของเจ้าของครับ แต่พวกที่ มี มรดกตกทอดนี่อันตรายครับ ผู้ใดได้เป็นลูกเป็นเมียเป็นผัวนี่โอ้ย ความฉิบหายเข้าบ้านแล้วครับ เพราะคนขี้คร้านมันบ่หยิบบ่จับดอก แต่แมงพวกนี้มีคุณสมบัติพิเศษ ใช้เงินเก่งเป็นตาหน่าย เอาเดี๋ยวเฮาก็สิมาพ้อตอน เฮาแกะเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับกระเทียมพอเฮาแกะเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีเปลือกบางๆบ้างเพื่อความหอมของมันครับ เฮาก็จะมาปั่นครับ ปั่นก็ได้ ปั่นดีที่สุดครับถ้าโขลกนี่มันจะเหนียวเกาะกันเป็นก้อนเกินไปครับผมไปครับ หลังจากเฮา ปอกกระเทียมเรียบร้อยเฮาก็มาปั่นเลยครับ อันนี้มันบ่หลายดอกครับประมาณ 8-7 ขีดนี่แหละครับประมาณ7 ขีด เพราะว่าบ่อยากใส่บ่อยากเฮ็ดหลาย
ทำไมต้องปิดตรงนี้อ่ะ
สวัสดีครับ
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ เดี๋ยวนะ
ทำอะไรอ่ะ
ทำกระเทียมเจียวกระเทียมเจียวยังไม่มี
เย็นตาโฟสองที่เลย
ฮะ
เส้นเล็ก
เซเล็กโฟ2 เขากะ เอาสายมันคือพันระยงระยาง ลูกค้ามาสั่งก๋วยเตี๋ยวพอดี ได้ล็อกแล้วครับ นี่ครับก็จะเม็ดประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ คือเขาจะละเอียดกว่านี้ก็ได้แต่ถ้า ขนาดนี้ก็เอาอีกนิดนึงครับ แค่นี้พอแล้วครับจบครับ
ดำสนิทเลยนะทำอะไรเล่นกีฬา
เขาก็จะเอากระเทียมเจียวใส่ลงเอากระเทียมลงใส่ลงไปเลยครับในน้ำมันท่านได้ฮ้อนครับ น้ำมันผมใส่น้ำมัน1 ลิตรครับ ใส่เกลือป่นไปประมาณครึ่งช้อนชาครึ่งช้อนกาแฟครับ แล้วก็ตีออก ช่วงนี้ผมก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟให้ลูกค้าไปนำ กระเจียวไปนำ เขาก็จะตี ตอนนี้ยังบ่เปิดไฟเด้อครับ ตีกระเทียมให้มันแตกก็เข้าน้ำมันกัน เขาก็ทิ้งไว้ครับทิ้งไว้จัก10 นาที นี่หลังจาก ผมแช่น้ำมันไว้ ก็20 นาทีแหละครับเขาก็มาเจียว ใส่ไฟแห้งๆเลยเห็นป่ะครับ นี่ครับ เนี่ยพอเขาแช่น้ำมันไว้กระเทียมมันสิขึ้นดีแล้วเขาก็เปิดไฟเต็มที่เลยครับ เดี๋ยวเขาเอาตูดนี่ พยายามอย่าให้มันติดกระทะ เป็นอย่างคือใส่น้ำมันหลายดีครับน้ำมันนี่เขาก็ไว้ผัดครับ เอาไว้ผัดไปใส่ก๋วยเตี๋ยว คลุกเส้นมื้อนี่มันสิหอม เดี๋ยวถ้า กระเทียมเขาก็แยกออกมาใส่ปลา ทอดกระเทียมใส่ไก่ทอดกระเทียม มาเบิ่งกันว่าเขาสิใช้เวลาไปเท่าใด การนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวครับไฟแห้งโพด เอาลง เดี๋ยวครับมันเริ่มเดือดแล้วครับนี่ มันเริ่มเดือดแล้ว เราก็คนไปเรื่อยๆครับ น้ำมันลิตรหนึ่งนี่ หรือขวดหนึ่งนี่กระเทียมประมาณกระเทียม จัก7 ขีด8 ขีดกำลังพอดีครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ ลิตรหนึ่งแล้วก็น้ำมัน1 กิโลนี่กระเทียมมันสิแน่นไป แล้วก็ นั่นคือง่ายๆแหละน้ำมันจะต้องหลายกว่ากระเทียมประมาณ แต่กระเทียม8 ขีด น้ำมันก็ต้องหลายกว่า น้ำมันก็ลิตรหนึ่งง่ายๆครับ7 ขีด8 ขีดน้ำมันลิตรหนึ่ง แต่ถ้ามันกิโลหนึ่งแต่กระเทียมกิโลหนึ่งเขาก็ใส่น้ำมันประมาณ 1.3 ลิตรครับ นี่ครับ มันสิซ่าแต่ตอนเราขั้นตอนการเตรียมนี่แหละครับ เพราะมานี่มันก็สิบ่ซ่าแล้วเร็ว ผมเฮ็ดไปหลายคลิปแล้วล่ะกระเทียมเจียวนี่ ความกรอบเขาก็สิเคลียร์ลงมาครับ ไฟนี่เต็มที่เลยครับ ช่วงไล่น้ำครับ นี่เป็นน้ำมันนี่ครับนี่น้ำมันน้ำกระเทียมมันสิออกมา เพราะน้ำกระเทียมหมดแล้วครับกระเทียมยังสิสุก แต่เขาสิมาใส่ไฟค่อยๆอ้อยอิงอ้อยอิงไปนี่บ่ได้กินหยังครับ หมดเวลาไป2-3 ชั่วโมงพุ่นแล้ว ครับกระเทียมเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว นี่ก็ต้องเตรียมอุปกรณ์การกรองกระเทียมไว้ เห็นไหมครับ มันเดือดพาดพาดเลย นี่ครับ กระเทียมเขาก็จะเริ่มสุกแล้วครับ นี่ครับ กระเทียมเขาสุกแล้วครับเขาก็ เริ่มเอาไฟลงแล้ว นี่ครับสุกแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับที่นี่เขาก็เอาออก เรียบร้อยครับเขาก็จะเกลี่ย ถ้าเขาบ่เกลี่ยเดี๋ยวกระเทียมเขาสิติดกัน เทียมเขาสิก่อกันเป็นก้อนอยู่ข้างล่างครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับผม นี่เขาก็จะแยกน้ำมันแล้วก็กระเทียมออกสิครับ ครับผมมาพรคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ